กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับผมมิสเตอร์ เอ็ม ชาแนล นะครับผมในคลิปนี้นะครับผมจะมารีวิวชุดล้อเครื่องตัดหญ้านะครับผมอันนี้ก็คือชุดล้อเครื่องตัดหญ้าที่ผมสั่งซื้อมานะครับผมก็จะได้จานครอบ1อัน แล้วก็ล้อ2ชุด แล้วก็ถุงน็อตอีกนะครับผม1ถุงนะครับผมส่วนจานนะครับผมก็จะมีรูอยู่3รูนะครับผมเอาไว้ใส่ปรับระดับล้อรูล่างรูกลางแล้วก็รูบนนะครับผมเวลาเราจะใช้งานนะครับผมให้เราถอดจานตัวเก่าออก อันนี้ก็คือจานตัวเก่านะครับผมเครื่องตัดหญ้าของโอซูกะนะครับผมก็จะมีน็อตไขควงแสกอยู่1ตัว พอคลายน็อตตัวนี้ออกแล้วนะครับผมเราก็จะใส่จานใหม่เข้าไปจานใหม่จะใหญ่กว่าเดิมนะครับผมตัวนี้ก็จะเหมาะเลยนะครับผมกับหญ้าสนามอย่างเช่นบ้านผมนะครับผมเป็นหญ้าสนามนะครับผมถ้าเกิดว่าแตะกอนนะครับผมใช้แรงมือนะครับผมเวลาจับตัดกะระยะมันก็กะยากนะครับผมเดี๋ยวเรามาใส่ล้อกันเดี๋ยวเราไปทดสอบให้ดูนะครับผมว่าเวลาเราใส่ล้อเข้าไปมันจะทุ่นแรงกว่าเดิม แล้วก็ตัดหญ้าได้สวยกว่าเดิมนะครับผมโอเค ขั้นตอนแรกเดี๋ยวเราให้เราทำการคลายน็อตตัวนี้ออกก่อนนะครับ นี่อันนี้คือคลายน็อตล้อเก่านะครับจากนั้นหมุนนะครับผมหมุนหารอยมันนะครับปั๊บแน่ออกไปที่เรียบร้อยง่ายๆนะครับจากนั้นก็ใส่จานใหม่เข้าไปนะครับผมจานใหม่นะครับผมให้เราหารอยมันนะครับเรียบร้อยหันนะครับผมหันให้รูมันตรงเหมือนเดิมนะครับผมก็ใส่น็อตไขควงแสกเข้าไปเหมือนเดิมได้เลย ง่ายๆนะครับผมต่อไปนะครับผมเรามาใส่ล้อกันนะครับผมล้อเขาก็จะแถมน็อตมาให้นะครับผมน็อตก็จะ2ตัวน็อตไขควงแสกแล้วก็ตัวเมียเบอร์10นะครับผมกะระยะนะครับผมว่าเราจะเอาตรงไหนเดี๋ยวเราจะเอาตรงกลางก่อนละกันนะครับผมผมจะเอาตรงกลางก่อนนะครับให้เราใส่น็อตเข้าไปแบบนี้นะครับใส่เข้าไปแบบนี้จากนั้นนะครับผม ต่อไปนะครับผมใส่เข้าไปรูตรงกลางนะครับแบบนี้ครับผมง่ายๆแบบนี้เลยนะครับผมจากนั้นก็ใส่ตัวเมียนะครับจากนั้นเอาไขควงแสกขันเข้าไปได้เลยแบบนี้นะครับอันนี้ผมใส่รูตรงกลางนะครับผมจะใส่รูตรงกลางก่อนนะครับผมว่าระดับมันเท่าหรือเปล่านะครับโอเคต่อไปอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันเลยนะครับผมน็อตที่เขาแถมมาให้นะครับใส่น็อตไขควงแสกเข้าไปในล้อแบบนี้นะครับเล็งใส่รูตรงกลางนะครับใส่ตัวเมียเข้าไปง่ายๆนะครับผมแล้วก็เอามือจับตัวเมียไว้นะครับผมขันไขควงแสกข้างบนนะครับโอเคตัวนี้เป็นน็อตตัวเมียกันคายนะครับผมเราถ้าเกิดเราขันแน่นเกินไปมันก็จะล้อไม่หมุนนะครับตัวนี้ขันเข้าไปนิดนึงนะครับผมเราจะขันแน่นก่อนก็ได้นะครับค่อยคลายถอยหลังออกมานะครับขันแน่นปุ๊บแล้วก็คลายถอยหลังออกมานิดนึงพอประมาณนี้นะครับผมโอเค ต่อไปนะครับผมใส่ฝาครอบนะครับโอเคนะครับผมต่อไปนะครับผมตัดสนามหญ้านะครับผมจะใส่เป็นใบเอ็นปากฉลามนะครับผมอันนี้เป็นเครื่องตัดหญ้าโอซูกะรุ่นอัปเกรดใหม่ล่าสุดนะครับผมได้รีวิวเมื่อคลิปก่อนนะครับผมสามารถไปดูวิธีการใช้งานการประกอบและก็รีวิวได้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับใบตัดเอ็นนะครับก็ขันเข้าไปเหมือนเดิมได้เลยเดี๋ยวรูเข้าไปตรงกลางสายประแกบล็อกที่เขาแถมมาให้ขันทวนเข็มนาฬิกานะครับเป็นการขันเข้านะครับโอเคตึงมือพอหมุนดูนะครับติดหรือเปล่าไม่ติดนะครับนะแล้วก็ได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับผมชุดล้อนะครับเดี๋ยวเราไปตัดกันนะครับผมโอเค ครับนี่ก็คือสนามหน้าบ้านของผมนะครับผมก็ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ นี่ครับผมมันก็จะทุ่นแรงนะครับผมเพราะว่าน้ำหนักมันลงที่ล้อนะครับผม ก็จะตัดระดับเดียวเลยนะครับผม ส่วนสายสะพายนะครับผมก็คล่องคอเหมือนเดิมนะครับผม กลิ้งไปตามขอบสนามนะครับอันนี้หญ้าเราก็ไม่ได้สูงมากเท่าไหร่นะครับผม มันก็จะทุ่นแรงได้เยอะเลยนะครับผม ต่อไปนะครับผมเราจะเปลี่ยนใส่ใบตัดรูปมะละกอนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวทดลองตัดเลยครับ ดูนะครับผมว่าระหว่างเอ็นฉลามกับใบตัดมะละกอนะครับผมตัวไหนจะตัดออกดีกว่ากันนะครับ ถ้าเกิดหญ้าบ้านใครสูงๆมากนี่ก็คือโอเคเลยครับผม หญ้าบ้านผมนี่ตัดเดือนหนึ่งก็ประมาณ2 ครั้งนะครับมันก็เลยไม่สูงเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆกันนะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะทำการตัดไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ก็มาคือมารีวิวตัดคร่าวๆให้ดูนะครับผมเพราะว่าหญ้าก็ตัดไปแล้วรอบนึงนะครับผมอันนี้ก็คือปรับล้อไม่ให้หญ้ามันจำมากนะครับผมส่วนใครที่อยากให้หญ้ามันออกเยอะหรือว่าออกดีกว่านี้นะครับผมให้ปรับล้อเข้าไปรูบนนะครับผมมอเตอร์มันก็จะลงจำไปเรื่อยๆนะครับผมอันนี้ของผมก็คือปัดแค่ปลายหญ้าเฉยๆนะครับเพราะว่าหญ้าบ้านเราตัดประจำนะครับส่วนใครที่สนใจชุดล้อตัวนี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่คำอธิบายเพิ่มเติมนะครับผมสามารถกดลิงก์เข้าไปสอบถามราคาได้นะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมกับคุณพ่อต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ